ในพระพุทธศาสนานี้ พระองค์โดยได้ทรงสั่งสอนให้พวกเราบำเพ็ญธรรมสร้างบารมี เพื่อเป็นเครื่องประดับชีวิต และนำพวกเราดำเนินไปสู่หนทางแห่งความดับทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่าสมุฏฐานแห่งทุกข์นั้นมาจากการเกิด สมุฏฐานของความทุกข์นั้นมาจากความแก่ มาจากความเจ็บ มาจากความตาย เมื่อเราเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้น สิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้จึงเป็นกองทุกข์ใหญ่สำหรับพุทธบริษัททุกคนในพระพุทธศาสนานี้ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการปฏิบัติธรรม ในบรรดาบุญทั้งหมดสามประการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั้น มีตามลำดับดังต่อไปนี้ ประการแรก ชื่อว่าทาน ประการที่สอง ชื่อว่าศีล ประการที่สาม ชื่อว่าภาวนา เรียกง่ายๆว่า พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีทานศีลภาวนาดำเนินไปตามลำดับ คำสูงสุดลงมาก็คือภาวนา ทาน ภาวนาแล้วก็ศีล ศีลแล้วก็มาเป็นทาน การทำบุญในพระพุทธศาสนานี้ที่เรียกว่ากฐินทาน ผ้าป่า สังฆทาน หรือทำบุญด้วยจตุปัจจัยทุกชนิดที่เรียกว่าเป็นทานนี้ เป็นคุณสมบัติที่จะนำเราไปสู่การรับผลในชาติข้างหน้า คือความร่ำรวย ศีล ให้มรรคผลและประโยชน์ในวันข้างหน้า คือความสุข ความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืน มีความสุขตลอดชีวิต ภาวนา คือการทำจิตให้สงบสูงสุด เป็นบารมีสูงสุด เป็นบุญสูงสุด หาบุญใดเทียบการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มี ดังนั้น โอกาสนี้เวลานี้เรามาถึงสถานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งสี่พระองค์ ได้มาประทับรอยพระบาทไว้ณที่นี่ เราจึงเจริญตามรอยบาทของพระศาสดาด้วยการปฏิบัติตาม ด้วยการตั้งจิตตั้งใจ ทำสมาธิภาวนาให้เกิดมรรคผลเกิดประโยชน์สูงสุดในจิตของเรา ลูกๆทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ พวกเรามีกรรมเป็นของของตน พวกเรามีกรรมเป็นผู้ตามสนองให้ผล พวกเรามีกรรมเป็นที่พึ่งนำเราไปเกิด พวกเรามีกรรมเป็นที่อาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น สิ่งที่จะต้องกำจัดปัดเป่าในการแก้วิบากกรรมทั้งปวง ในการแก้วิบากกรรมทั้งหลาย ในการชำระวิบากกรรมทั้งหลาย ในการตัดวิบากกรรมทั้งหลายนั้น อยู่ที่การทำสมาธิภาวนา ทำจิตให้สงบ วิธีการทำจิตให้สงบนั้น จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร เป็นเรื่องง่ายมาก เนื่องจากเราหลายท่านไม่ได้เข้าใจถึงวิธีการทำ ถึงคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า ใจเราไม่สงบ เรามีภาระมาก ใจเราไม่นิ่ง เรามีภาระมาก จิตเรายังไม่ว่าง ดังนั้นเราจึงไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติธรรม หลักของการปฏิบัติธรรมนั้นง่ายเหลือเกิน เช่น หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า เมื่อสุดลมหายใจเข้าก็ให้นึกว่าพุทธ หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออก เมื่อสุดลมหายใจออกให้นึกว่าโธ หายใจเข้า เมื่อสุดลมหายใจเข้า ให้นึกว่าพุทธ หายใจออกมา เมื่อสุดลมหายใจออก ให้นึกว่าโธ ว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก วิธีการ ให้สังเกต และให้รู้ตามลมหายใจเข้า ให้สังเกต และให้รู้ตามลมหายใจออก ทำสติให้รู้ลมหายใจเข้า ทำสติให้รู้ลมหายใจออก ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น เป็นการสร้างสมาธิจิต เป็นการทำจิตของเราให้ตั้งมั่น เป็นการทำจิตของเราให้นิ่ง ให้สงบ เมื่อจิตของเราสงบ เมื่อจิตของเรานิ่ง นั่นเองเรียกว่าทำสมาธิจิต ลูกทุกคน พุทธบริษัททั้งหลาย ลูกลูกทุกคน และพุทธบริษัททั้งหลาย ความสงบนี้ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสามประการ ประการหนึ่ง การต่อสู้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เมื่อมีสติมีความสงบแล้ว ย่อมมองเห็นเหตุและผลชัดเจน เมื่อจิตของเรามีสติ เมื่อจิตของเราสงบ จิตของเราย่อมมองมองเห็นเหตุและผล อย่างชัดเจน เมื่อถูกการกระทบ ทั้งการได้ยิน ทั้งการเห็น และความคิด เมื่อจิตของเรานั้น สงบแล้ว เราจะรู้ทันการคิด จะรู้ทันการได้ยิน แล้วจะรู้ทันการเห็น เมื่อเรารู้ทันการได้ยินทันการเห็นทันความคิดแล้ว สิ่งที่เราได้ยินนั้น จึงถูกแบ่งออกแค่สองประการเท่านั้น คือสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่ดีงาม กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ กับสิ่งที่ไร้สาระ เมื่อจิตของเรามองเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว จิตของเราก็จะเลือกเอา เฉพาะความสงบมาตั้งไว้ที่จิต ส่วนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระ ไม่มีแก่นสารนั้น จิตของเราก็จะปล่อยวางออกไป เมื่อจิตของเราปล่อยวางออกไปแล้ว ความทุกข์ก็เข้าไม่ถึงจิตเรา ความเดือดร้อนก็เข้าไม่ถึงจิตเรา เพราะเราเลือกกำหนด เราเลือกปฏิบัติ เราเลือกเอาเฉพาะ สิ่งที่ดีงามมาไว้ในจิตของเรา ลูกๆทุกคน สมาธินั้นมีประโยชน์ข้อที่สอง ในยามที่เราแก่เฒ่าและเจ็บ ความเจ็บเป็นความทรมาน ความเจ็บเป็นความทุกข์ ความเจ็บเป็นสิ่งที่น่ากลัว ความเจ็บนั้นจะมาถึงพวกเราทุกคน ความเจ็บปวดเวทนา สิ่งที่น่ากลัวคือความตายจะมาถึงพวกเราทุกคน เมื่อจิตของเรามีสติ จิตของเราจะประคองความคิดของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านคิดไปที่อื่น มีจิตสอดส่องมองดูรู้ชัดในความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ในขณะที่ความเจ็บครอบงำ ให้เราพยายามนึก พุทโธ พุทโธ พุทโธในใจ ลูกลูกทุกคน พุทธบริษัททั้งหลาย ในขณะที่เจ็บนั้น ลูกจะตะโกนเรียกเทพเทวดาฟ้าดิน คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหมดนั้น ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ เพราะความเจ็บนั้นเป็นสิ่งที่ตามมาจากความเกิด ดังนั้นสิ่งที่เราจะกำจัดความเจ็บนั้นออกได้ ก็คือจิตที่สงบ เมื่อจิตของเรามีความสงบอยู่กับสมาธิ เมื่อจิตของเรานิ่งอยู่กับสมาธิ เมื่อจิตของเรามีสตินิ่งอยู่กับสมาธิ มีจิตกำหนดสอดส่องดูความสงบของจิตในขณะที่เจ็บ จิตของเราก็จะสงบนิ่ง เราจะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมารังแก เราจะไม่มีสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์มารังแกเรา จิตของเราก็จะสงบนิ่ง ความสงบนิ่งของจิต จะมีราชรถ นำราชรถมาเทียบให้เรา จะมีราชรถมาประทับจอดรอเรา ข้อที่สาม ความตาย ความตายคือการแตกสลายของธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ความตายเป็นความแตกสลายของธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม เมื่อธาตุไฟดับ ธาตุน้ำดับ ธาตุดินดับ ธาตุลมดับ สติและจิตของเรานั้น จะถูกธาตุสี่สลัดออก หรือจิตของเราก็จะออกจากธาตุสี่ ถ้าเรามีสติ กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมในจิต ประคับประคองจิตของเราให้สงบนิ่ง ประคับประคองจิตของเราให้ตั้งมั่น ความสงบนิ่งของจิต และความตั้งมั่นของจิต ก็จะทำให้จิตของเรานั้น ไม่ตกอยู่ในความหวาดผวาสะพรึงกลัว ทำให้จิตของเรานั้น จะตั้งมั่นอยู่กับความสงบ เมื่อจิตของเราตั้งอยู่กับความสงบไม่สะพรึงกลัวแล้ว ราชรถเทพบุตรทั้งหลาย ก็จะมาเป็นมิตรเป็นเพื่อนเรา แล้วก็นำจิตของเราออกจากธาตุสี่ที่แตกสลายไป ดังนั้น ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า คำว่าสมาธิธรรมนั้น จึงเป็นธรรมสูงสุด จึงเป็นบุญบารมีสูงสุด จึงเป็นกุศลสูงสุด ที่พวกเราทุกคน จะต้อง สำนึกตรึกตรองว่า บุญที่เราแสวงหาที่ยิ่งใหญ่นั้น คือความสงบ ความสงบที่กล่าวมานี้ ไม่ได้ทำลำบากเลย ก่อนนอนทุกวันเรากราบพระไหว้พระเตรียมตัวก่อนตาย ด้วยการทำจิตใจให้สงบ แค่หายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกมีสติรู้ลมหายใจออก จิตของเราก็จะรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกจนนิ่ง การแสวงหาบุญ การแสวงหาบารมี ทั้งหมด จึงสู้การแสวงหา ผู้รู้ในจิตเราไม่ได้ ดังนั้น พวกเราทุกคน ที่ปรารถนาบุญกุศลและบารมีธรรม จงสำนึกตรึกตรองมองดูเหตุผลของชีวิตทั้งสามประการเกิดขึ้น เช่น เมื่อความแก่เกิดขึ้น กำลังวังชาก็ถอยลง เมื่อความเจ็บเกิดขึ้น ความทุกข์ทรมานก็วิ่งเข้ามา เมื่อความตายเกิดขึ้น จิตหมดที่พึ่ง ต้องสลัดออกจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลม จึงอาศัยสติ อาศัยสมาธิ ที่เราฝึกไว้ในตอนนี้ ถ้าเราไม่รีบเร่งฝึกในตอนนี้ เราแสวงหาบุญไม่เจอ เพราะบุญนั้น ซื้อด้วยเงินไม่ได้ บุญนั้นเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์สะอาดหมดจด บุญนั้นเกิดจากจิตของเราเสียสละโลภโกรธหลงได้ เพราะบุญนั้นเกิดจากจิตของเรานั้นไม่มีความอาฆาตพยาบาทและจองเวร จิตของเราจึงเบาบาง จิตของเราจึงเข้าสู่ขบวนการแห่งธรรมอย่างรวดเร็ว วันนี้พวกเราทุกคนได้มาไหว้รอยพระบาทของพระพุทธเจ้า ชื่อว่ากะกุสันโธ พวกลูกๆทุกคนขอเจริญตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ชื่อว่ากะกุสันโธ วันนี้พวกเราได้มารอยมาบูชาเจริญตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ชื่อว่าโกนาคมโน วันนี้พวกเราได้เจริญตามรอยบาทของพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสโป วันนี้พวกเราได้เจริญตามรอยบาทของพุทธเจ้าชื่อว่าโคตโม โคตมะพุทธะคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่นั่งอยู่ข้างหลังเรานี้ คือพระพุทธรูปชื่อว่าสมณโคดม พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์นั้น ท่านได้บำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัปทุกพระองค์ ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนที่ไม่ได้ใช้ความเพียร ไม่ได้ใช้ความอดทน ไม่ได้ใช้ความพยายาม ไม่ได้ใช้ละโลภโกรธหลง พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์นั้น ล้วนแล้วแต่ปฏิบัติเพื่อสละทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งปวง ให้จบสิ้นจากจิตของพวกท่านเองทุกคน เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์จึงเสนอธรรมของพระองค์ให้พวกเราทุกคนนั้น เจริญสติให้เกิดสมาธิ แยกแยะสติสมาธิให้เกิดปัญญา เมื่อมีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้ว สติและสมาธิปัญญาจึงเป็นทรัพย์ภายในอันประเสริฐของเราที่สุด ติดตัวเราไว้ใช้ในปัจจุบันชาตินี้ รวมไปจนถึงตอนที่เราแก่ รวมไปจนถึงตอนที่เราเจ็บ รวมไปจนถึงตอนที่เราตาย ดังนั้นเราทุกคนจึงแสวงหาบุญเป็นเครื่องประดับชีวิต การแสวงหาบุญเป็นเครื่องประดับชีวิต จึงบอกลูกๆทุกคนให้เข้าใจว่า บุญนั้นคือความสงบจิต ซื้อด้วยเงินไม่ได้ ไม่มีขายตามตลาด อยู่ที่เรากำหนดสติของตนเอง กล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มีสติรู้ลมหายใจเข้า หายใจเข้าก็รู้ มีสติรู้ลมหายใจออก หายใจออกก็รู้ แค่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ฝึกทุกวันทุกวันทุกวันแล้ว เราประพฤติปฏิบัติไปอย่างต่อเนื่อง ฝึกปฏิบัติไปอย่างสม่ำเสมอ ฝึกปฏิบัติไปให้จิตของเราเคยชิน สติความรู้ตัวทั่วพร้อมก็จะเกิดมีแก่เรา ความตั้งมั่นในจิตก็จะเกิดมีแก่เรา จิตมีเหตุมีผลก็จะมีกับเรา ดังนั้น พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา จึงสอนให้เรามีศีลสมาธิและปัญญา ศีลสมาธิและปัญญาเป็นธรรมขั้นสูงที่จะนำเราไปสู่ภพภูมิที่สะอาดและหมดจด มีคนเป็นจำนวนมาก ประมาทกับชีวิตของตนเอง นึกว่าตนเองจะไม่แก่ ไม่เจ็บ และไม่ตาย ประมาทกับชีวิต ไม่ได้รีบเร่งให้รัดกุม ไม่ได้รีบเร่งให้ละเอียดอ่อน ไม่ได้รีบเร่งอย่างรีบด่วน ทำช้าๆ ทำประมาทละเลย ก่อนนอนก็ทำเล็กๆน้อยๆ มีเวลาก็ไม่ทำ ประพฤติปฏิบัติเล็กๆน้อยๆ จึงทำให้เราพลาดโอกาสที่สำคัญ จึงทำให้เราหมดเวลาที่สำคัญ จึงทำให้เราพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตของเราทุกคน ลูกลูกทุกคน การบำเพ็ญบารมีธรรมนั้น ยิ่งใหญ่เหลือเกิน สำคัญมาก จำเป็นมาก สถานที่นี้ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ท่านเสด็จมา เพราะฉะนั้น วันนี้เราได้ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชา เราได้ปฏิบัติธรรมเป็นเครื่องเตือนสติ เราไม่ได้มีโอกาสมาสร้างโบสถ์หลังนี้ แต่เราได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมในโบสถ์หลังนี้ ถือเป็นสิริมงคล ถือเป็นบุญบารมีกุศล อย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคน ขอความเจริญงอกงามในธรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแก่ลูกๆทุกคน